สวัสดีค่ะ ห่างหายไปนานเลยนะคะ วันนี้ก็ตามคำเรียกร้องค่ะ จะมาทำกระดูกหมูอ่อนคั่วกลิ้งนะคะ ก็มีส่วนผสมคือดังนี้ค่ะ อันนี้เป็นหมูนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นกระดูกหมูอ่อนนะคะ หนึ่งกิโลค่ะ แล้วก็เครื่องปรุงนะคะ ก็มีพริกไทยดำนะคะ เนี่ยพริกไทยดำค่ะ เดี๋ยวจะลงในคลิปให้นะคะ ใต้คลิปให้นะคะ ว่าส่วนผสมใช้เท่าไหร่นะคะ พริกไทยดำ นี้กระเทียมค่ะ กระเทียมจีนนะคะ กระเทียมจีน แล้วก็อันนี้ขมิ้นชันนะคะ เป็นขมิ้นชัน แล้วก็ผิวมะกรูดค่ะ ผิวมะกรูด อันนี้ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ แล้วก็อันนี้ข่าค่ะ ข่านะคะ แล้วก็มีพริกแห้งจินดานะคะ พริกแห้งจินดา แล้วก็อันนี้พริกสดนะคะ พริกแดงสดนะคะ ใส่ผสมกันไปด้วยนะคะ สีจะได้ออกสวยๆค่ะ แล้วก็อันนี้หอมแดงนะคะหอมแดง แล้วทีนี้ก็จะมีใบมะกรูดนะคะ มีใบมะกรูดใส่สุดท้ายเลยค่ะ แล้วก็กะปิค่ะ นี่ขาดไม่ได้นะคะ กะปิค่ะ แล้วเดี๋ยวจะตำน้ำพริกนะคะ รอสักครู่นะคะ ขออนุญาตตำน้ำพริกก่อนค่ะ น้ำพริกของเราก็ทำเรียบร้อยแล้วนะคะ โขลกเรียบร้อยแล้วนะคะ ถึงวิธีการทำแล้วค่ะ ก็มันจะมีหมูนะคะ หมูนะคะ กระดูกหมูอ่อนค่ะ กระดูกหมูอ่อนนะคะ แล้วก็จะมีน้ำมันนะคะ น้ำมันค่ะ อันนี้กระเทียมนะคะ น้ำมันกระเทียม อันนี้ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เดี๋ยวจะลงใต้คลิปให้นะคะ แล้วก็น้ำปลาค่ะ อันนี้ใบมะกรูดที่เราจะต้องใส่ไปด้วยนะคะ จะได้หอมๆค่ะ ตอนนี้เราก็เปิดแก๊สนะคะ เปิดแก๊ส ใส่น้ำมันค่ะ น้ำมันก็ไม่ต้องเยอะเดี๋ยว เพราะว่าหมูเนี่ยมันจะมีมันออกมาอีกนะคะ น้ำมันค่ะ นี่ใส่กระเทียมนะคะ ใส่กระเทียมลงไป ผัดให้หอมๆค่ะ ผัดให้เหลืองๆหน่อยนะคะ โอ้ยไม่ทันไร กระเทียมโดนไฟนี่ก็จะหอมออกมาเลยนะคะ หอมมากเลยค่ะ ห่างหายจากทำคลิปไปนานมากค่ะ <laughs> วันนี้ก็เลยมาทำอีกหอมมาก อ้าว ใส่หมูลงไปนะคะ คั่วลงไปให้หอมเลยนะคะ ให้หมูสุกประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ค่ะ สามสิบถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วเดี๋ยวเราก็ใส่น้ำเข้าไปนิดนึง ให้มันขลุกขลิกแล้วเราก็เคี่ยวมันเปื่อยๆนะคะ ให้มันนุ่มๆอะค่ะ ให้หมูนุ่มนะคะ อื้อหือ แล้วเราก็ปรุงทีหลัง อันนี้ทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ แล้วมีไข่เจียวด้วยนะคะ อร่อยค่ะ ทานข้าวได้เยอะเลย เอาละ ใส่น้ำนะคะ ใส่น้ำไป ใส่น้ำไปก่อน เราก็ใส่ใบมะกรูดลงไปเลยนะคะ นี่ค่ะ ใส่ใบมะกรูดไปก่อนเลยมันจะได้หอมๆค่ะ ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็ อันนี้ซีอิ๊วขาวค่ะ ซีอิ๊วขาว อันนี้น้ำปลานะคะ ใส่น้ำปลาไปค่ะ อันนี้น้ำตาลหน่อยหนึ่งนะคะ อันนิดนึงค่ะ น้ำตาลทรายขาวแล้วก็น้ำตาลทรายแดงนะคะ ใส่น้ำตาลทรายแดงด้วยนะคะ มันจะได้หอมๆค่ะ ใส่ทั้งสองอย่างเลยทั้งขาวทั้งแดงนะคะ ไม่ต้องใส่มากค่ะ ใส่ให้มันชูรสเฉยๆค่ะ เดี๋ยวเราให้หมูนุ่มก็มาดูกันใหม่นะคะ ตอนนี้หมูก็นุ่มแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ออกมาจะเป็นแบบนี้เลยนะคะ สีสวยไหมคะ หมูนุ่มมากเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตักเลยนะคะ ตักทานกันเลยนะคะ อันนี้จาน นี่ค่ะ หอมมากเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยค่ะ เราจะได้เห็นคลิปใหม่ๆ มีกำลังใจทำคลิปใหม่ๆให้ดูอีกนะคะ เนี่ยค่ะ เสร็จแล้วเราก็มี เราก็มีใบมะกรูดนะคะ ใบมะกรูดซอย โรยข้างหน้าให้หอมๆอะค่ะ เนี่ยค่ะ น่ารับประทานไหมคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ช่องของคุณนายยุพินค่ะ กลับมาทำใหม่อีกครั้งนะคะ ให้กำลังใจกันนะคะ สวัสดีค่ะ